คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนาน ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาด เด็กมีอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่อนุญาตให้รับชมนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Fon Channel นะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับเกมโลมา วันนี้นะคะเราจะมาพิชิตโลมาด้วยทุน 10,000 บาท เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าวันเนี้ย เราจะได้บวก หรือเราจะได้ลบ เดี๋ยวอันดับแรกนะคะ มาเพิ่ม bet ก่อนนะคะ เราคงเงินเยอะอย่างนี้เราต้องเล่น bet 150นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ หลุดนะคะทุกคน ไปกันต่อ ว้าว 900 ทุกคนได้อีกนะคะเหยือกลงมาได้โล่ด้วยนะคะ ควบไปเลย2เด้ง ได้อีกไหม ไม่ได้แล้วนะคะ โอเคไปกันต่อค่ะ ไม่ได้ ได้50 บาท ต่อไปเหยือกลงมาโอ้ทั้งแถวนะคะเหยือกทั้งแถวเลย400ขอโล่ขอโล่อีกว้าโล่ไม่เข้านะคะ โล่ไม่เข้าเลยไปกันต่อค่ะ ได้โล่5 อันนะคะ ได้มา300ได้เหยือกอีกทุกคน300เช่นกันโล่ต่อไปโล่โล่จะมาไหม ว้าโล่ไม่มานะคะ พลาดไปเลย ไปกันต่อค่ะ ได้ดาบจ้ะ แล้วเราก็จะได้เหยือกอีกนะคะทุกคน มีต่อไหมมีต่อไหม มีต่อไหม ไม่มีต่อนะคะ ไปกันเลย ไม่เข้า ไม่เข้า ได้อยู่ 1,150ว้าว ได้อีกไหมไม่มีต่อนะคะ ไปอีกไปอีก ได้เหยือกนะคะ100ต่อไหม ต่อได้ดาบจ้า ต่อไปองุ่นลุ้นองุ่นนะคะ ว่าองุ่นจะมาไหม โอ้โหองุ่นไม่มานะคะได้สิงโตได้สิงโตยังได้สิงโตอยู่ เอาละสิเอาละสิโอ้โห น่าจะให้อีก สักหนึ่งอันไปต่อค่ะ ปึ๊บไม่ได้ ได้อยู่50 ไม่ได้นะคะ โอ้โหไม่ได้ ไม่ได้สงสัยเราต้องไปโหมดเทอร์โบไป โอเค100ได้เหยือกอีก50ได้อีกไหม เหยือกไม่เข้านะคะ โอ้โหดูข้างล่างทุกคน เดี๋ยวดาบแค่อันหนึ่งนะเราจะได้เยอะมากเลยนะ100เหยือกไหม ได้องุ่นค่ะทุกคน เหยือกรุ่นเหยือกเหยือกก็ไม่เข้าอีกเช่นเคย ตอนนี้ได้กำไรอยู่แค่1,600นะทุกคน โอ้โหโลเต็มเลย750ไม่มีต่อนะคะ ไปกันต่อ ไปอีก50ไปอีก ไปอีก ว้าว ไปอีก โอเค ได้โลอีกทุกคนแล้วเราก็ได้เหยือกอีกนะคะ ชัวแล้วรุ่นดาบกับโล่โอ้ดาบมา โล่องุ่นโอ้โหโล่มา ได้องุ่นอีกทุกคน5แล้ว10 free spin แล้ว20ถึงไหมอ๋อไม่ถึงนะคะไม่ถึง20ไปเลยค่ะไปดูกันนะคะว่าเราจะได้บวกมาอีกเท่าไหร่นะคะตอนนี้มีอยู่ได้มาแล้ว1,200นะคะไปเลย หลุด เอาได้อีก150หลุดไปแล้ว2นะคะ และ7ครั้งนะคะ ได้50โอ้โหได้ทีละ50โอ้ได้อีก50ค่ะ จ้าได้ทีละ50นะคะหลุดนะคะ ได้อีก50ค่ะ ได้อีก100ได้อีก100 1,700แล้วค่ะ อีก2ครั้งเท่านั้นนะคะ ว้าวโล่มา เฮ้ยทำไมโล่ไม่มา ของมงกุฎไม่มาหรอกนะคะมายากมากนะคะตอนแรกมี1,200นะได้ free spin มาอีก600นะคะเป็น1,800โอเค เดี๋ยวให้เกมตั้งสติแป๊บหนึ่งนะคะไม่งั้นมันจะ รวนนะ ตอนนี้มีอยู่10,300แล้วนะเอ้ย13,000แล้วนะทุกคน เราจะไปต่อกันดีไหมไปต่อสักหน่อยแล้วกันเนาะไป หลุดค่ะ โอ้400องุ่นมา องุ่นไม่มานะทุกคน
สำหรับรอบนี้ก็ได้กำไรมา
ไปอีก ว้าว
3,600 นะคะ ยังไงสำหรับวันนี้ขอตัวไปถอนก่อนนะคะ
องุ่น
บ๊ายบาย